เกาะช้างหน้าฝนมีอะไรว่ามา
ถ้าเธอชอบเราที่ดูทุลักทุเลนี่แหละ ใช่เลย
เกาะที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวามีความงามที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับเรื่องราวการเดินทางผจญภัยในหมู่เกาะและการหนีไปอยู่สปาบำบัดกลางป่าใหญ่2 คืน 3 วันกับการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
จังหวัดตราด
เหมือนกับว่าวันนี้เราจะมาพร้อมฝน การมาเกาะช้างในครั้งนี้เราจะนำรถขึ้นเรือเพื่อข้ามไปยังเกาะและอำเภอเกาะช้างเนี่ยได้รับชื่อว่าเป็นอันดามันแห่งภาคตะวันออกเลยนะสภาพพื้นที่ทั่วเกาะจะเป็นภูเขาซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าที่อุดมสมบูรณ์ค่ะแล้วก็มีสัตว์นานาชนิดค่าใช้จ่ายสำหรับการข้ามเกาะก็จะอยู่ที่280 บาทต่อ2คนและรถอีก1คัน
เที่ยวทะเลที่มีทั้งไก่และช้าง เราจะไปหาช้าง ที่อยู่ใกล้ๆไก่
เราเริ่มเลี้ยวขวาขับรถออกจากท่าเรือตลอดข้างทางจะเห็นได้ถึงความคลึกครื้นของผู้คนและร้านค้าที่มากมายเพื่อไปยังหาดไก่แบ้อีกหนึ่งหาดท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีวิวสวยๆบรรยากาศดีๆ
เกาะช้างหาดไก่แบ้
โรงแรมของเราตั้งอยู่ด้านบนเขาใกล้กับจุดชมวิวพอดีด้านหน้าของอาคารสามารถมองเห็นทะเลและเกาะใกล้ๆที่ห่างออกไปได้และในช่วงน้ำลดก็สามารถพายเรือคายักไปได้ด้วยนะเหมือนเป็นการยืนดูวิวของทะเลที่เดินออกไปแค่หน้าระเบียงและที่เนี่ยดูเป็นห้องสไตล์โมเดิร์นที่มีความกว้างขวางตกแต่งด้วยสีสันที่ดูสบายตาส่วนไฮไลท์ของที่นี่ก็คงจะเป็นวิวที่อยู่ตรงหน้า
ฝั่งนู้นคาเฟ่เราอยู่ฝั่งนู้นค่ะ เราก็เลยจะไปทานอาหารเที่ยงกันตรงนั้นเนาะกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง ทุกครั้งที่เริ่มทริปที่ไรก็ต้องพาทุกคนไปทานอาหารก่อนเนาะแต่ว่า
ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับหาดไก่แบ้กันดีกว่าต่อให้ฝั่งขวาจะมีความคลึกครื้นขนาดไหนเมื่อมาถึงหาดนี้แล้วเราจะสัมผัสได้ถึงความสงบที่เป็นส่วนตัวมากๆคุณสามารถลงเล่นน้ำได้ตลอดชายหาดแล้วก็นอนอาบแดดได้แบบชิลๆถึงแม้วันนี้จะไม่มีแดดเลยก็ตามเราว่าเที่ยวทะเลแบบไม่มีแดดเนี่ยก็ได้อีก feel นึงเหมือนกันนะ
โอเค เรารู้สึกว่าหาดนี้เงียบมากๆเลย คือเป็นคนหนึ่งที่ชอบเที่ยวนะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบคนเยอะ เพราะว่ามีความ introvert นิดนึง ด้านหลังก็จะเป็นที่พักของเรา ห้องที่เท่าไหร่ไม่รู้อะ หาดตรงเนี้ยจะมีพระอาทิตย์ตกนะ แต่เราต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้พระอาทิตย์จะตกไหม เพราะว่าฟ้าครึ้มนิดนึง
อยู่ห่างออกจากที่พักเพียงไม่กี่เมตรที่นี่เขามีคาเฟ่ติดทะเลด้วยนะและเหมือนว่าบรรยากาศทานข้าวจะเปลี่ยนไปพอนอกจากจะมีอาหารที่อร่อยแล้ววิวข้างหน้ามันสวยสุดๆไปเลยอาหารของวันนี้เราก็จัดเต็มอีกเช่นเคยเพนเน่ซอสเนื้อสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศและปอเปี๊ยะทอดร้อนๆถึงจะไม่ใช่อาหารไทยแต่ก็ถูกปากคนไทยนะบอกเลย เป็นช่วงเวลาที่เหมือนได้ฟื้นฟูร่างกายและจิตวิญญาณ ด้วยบ่อวารีบำบัดท่ามกลางธรรมชาติ ที่เนี่ยเขาเป็นการรักษาเฉพาะคนอย่างแท้จริงนะ และเขายังได้ผสมผสานเข้ากับศิลปะของธาตุทั้ง 4 ดิน น้ำ ลม และไฟ ด้วยเทคนิคการรักษาแบบดั้งเดิมเพื่อเติมความสมดุลให้กับร่างกายของเราเอง เรารู้สึกประทับใจบ่อวารีบำบัดนะ ปกติแล้วเราไม่ค่อยลงเล่นน้ำสักเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้รู้สึกได้ถึงความผ่อนคลายและยังได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากน้ำบำบัด เหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์การเข้าสปาในรูปแบบใหม่ รูปแบบที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น
ฮัลโหล จ๋ามาเล่าให้ฟังว่าวันนี้หลังจากนั้นก็คือแบบไม่ได้ถ่ายต่อเลย เพราะว่าหลังจากที่เราออกจากสปาแล้วอ่ะ เราก็ ไปทานข้าวเลย ซึ่งมันมืดมากๆ พอมืดมากเราก็เลยแบบอาจจะไม่ได้เก็บภาพ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องเจอกันพรุ่งนี้หรือว่าเช้าวันใหม่
เป็นเช้าที่เสียงแรกที่เราได้ยินคือเสียงคลื่นทะเล
ตอนเช้าของวันนี้อากาศดีมาก แบบเงียบแล้วก็สงบมากๆเลย แล้วก็ รู้สึกว่าวันนี้น่าจะแบบไม่มีแดดทั้งวัน เราน่าจะเที่ยวสนุกมากๆ แต่วันนี้จะพาไปเที่ยวกัน
กล่องกระเช้าสี่เหลี่ยมที่มีกระจกอยู่รอบด้านทำให้เรามองเห็นถึงวิวของพื้นป่าสีเขียวและทะเล ลมทะเลเช้าเนี้ยเย็นสบาย อาจเพราะมีต้นไม้เยอะทำให้อากาศที่นี่ดูสดชื่นตั้งแต่เช้า ถือว่าเป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์มากๆ ในหน้าฝนหลายคนอาจจะวิ่งหนีจากทะเล แต่พอได้มาอยู่ตรงนี้จริงๆ เหมือนเราได้มาสัมผัสกับความรู้สึกอีกแบบของการเดินทาง
ถึงห้องอาหารแล้ว ข้างล่างสวยมากเลย เป็นแบบอารมณ์เหมือน ป่ากลางน้ำเลย ตรงเกาะตรงนั้นอะเราอะสามารถพายเซิร์ฟไปได้ แต่ว่า บางทีคือพอน้ำขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะอันตรายนิดนึง ก็เลยแบบว่ายังดีกว่า วันนี้เราตื่นมาประมาณ 6:30 ซึ่งจริงๆแล้วอะเราตื่นตั้งแต่ตีสี่ แต่ว่าตีสี่กับตีห้าของที่นี่คือแบบมืดมากแบบมืดสนิทแบบสุดๆ เราก็เลยคิดว่า ยังไม่ตื่นดีกว่า ก็เลยแบบ นอนยาวไปจนถึง 6:30 แต่ว่าเราจะไปดูวิวที่จุดชมวิวใช่ปะ ซึ่งตัวจุดชมวิวเนี้ยเราสามารถ ให้รถของทางโรงแรมอะเหมือนเขาไปส่งได้ ตอนแรกเราก็ขับรถมาเอง จะขับรถไปเองดีไหม แต่ว่า ไม่ดีกว่า เดี๋ยวเรานั่งรถไปกันดีกว่า คือการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะ สรุปเรายังไม่ถึงจุดชมวิว เพราะว่าเราสื่อสารกับพี่คนขับรถ ไม่รู้เรื่อง ล็อกให้ดีนะฮะ นี่นี่นี่โอ้ คลิปเราไม่ใช่คลิปท่องเที่ยวแต่คือคลิปของการเดินทาง ถ้าหมวกหล่นก็ เฮ้ยโอ้ย มันจะได้มันจะได้ ถ้าเธอชอบเราที่ดูทุลักทุเลนี่แหละใช่เลย คนดู จ้า รู้สึกเหมือนเป็นเด็กดื้อมากๆเลยถ้าเป็นสมัยก่อนเอาหน้าโผล่ออกไปแบบนี้แม่คงบอกว่าระวังแขนขาด ที่นี่คือเกาะสมุย เกาะช้าง แน่คนสวยมันก็ต้องมีพูดผิดบ้างแหละอุ้ย แกมันใกล้มาก
แรมน่าจะนานกว่า
คือถึงแล้วเหรอ แกมันใกล้มากใกล้จนงงอ่ะ เดี๋ยวนะมันใกล้เกินไปหรือเปล่า เนี่ยไม่ทันได้หายใจเลยถึงแล้วเหรอ
แล้วเราจะลงไปยังไง เราจะเรียกยังไง
ฮะพี่คะถ้าหนูจะลงพี่จะรอหนูไหมอ่ะ ถ้าหนูจะกลับโรงแรมหนูต้องกลับยังไงอ่ะ
กลับไปทำงานต่อ
อ้ายตายแล้ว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 แกเราจะทำยังไงดี
แล้วจะลงไปยังไง
เออ
เดินเดินไปเหรอ
เดินเหรอ โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่อยากขึ้นไปชมวิวสวยๆของท้องทะเลจากมุมสูง แนะนำให้ไปเช็คอินที่จุดชมวิวไก่แบ้ ที่นี่เปรียบเสมือนแลนด์มาร์คของเกาะช้างเลยค่ะ จุดชมวิวมีทั้งหมด 2 ชั้น เราจะได้เห็นวิวของหาดไก่แบ้ รวมไปถึงเกาะทั้ง 4 เกาะมันใน เกาะมันนอก เกาะหยวกและเกาะปลี อีกหนึ่งกิมมิกน่ารักน่ารักอีกอย่างหนึ่งของการมาจุดเนี้ยคือ ตู้ไปรษณีย์รูปจรวดสีแดง ตัวตู้สีแดงโดดเด่นตั้งอยู่บริเวณจุดชมวิว ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าทำให้ location เนี่ยดูน่ารักมากๆ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับที่พักนะก็คือ มีคนมาส่งแต่ว่าไม่มีคนมารับนะจ๊ะ เดินเท้ากลับที่พักกัน เคยตอนเด็กๆอะเนาะก็เคยแบบ เดินทางไกลตอนเด็กๆ5 กิโลเหนื่อยมาก <laughs> คือเราอะจะเป็นคนที่ร่างกายอ่อนแอกว่าเด็กคนอื่นๆเขาใช่ปะ แล้วพอร่างกายอ่อนแอก็จะแบบว่าเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ย แล้วเหมือนแบบพอเหนื่อยง่ายแล้วเหมือนอารมณ์แบบคนจะวูบเหมือนคนจะเป็นลม แล้วคราวนี้ก็เลยหยิบน้ำขึ้นมากินตอนเดินทางไกลแต่ปรากฏว่า มีพี่คนหนึ่งพูดมาบอกว่าใครสั่งให้กินน้ำหรออุ้ยตอนนั้นคือเรากลัวมากเป็นพี่ป.6 ทุกคนตอนนั้นเราอยู่ประมาณป.4 มั้ง เป็นพี่ป.6 มองเราแบบมองแรงแบบจิกแรงมาก ใครสั่งให้กินน้ำหรอ <laughs> แต่นั้นก็คือหยุดกินน้ำทันทีเลยจ้า อุ้ยเดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน เดี๋ยวโดนตากล้องบ่นอีกนะคะต้องแบบรับชะตากรรมกันนิดนึงนะคะตากล้อง
ในการเดินทางแต่ละครั้งเราเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะโดนทิ้งไว้กลางทางหรือเปล่า พอได้เดินตามข้างทางแบบนี้ก็ดีตรงที่ว่าเราได้ใส่ใจกับรายละเอียดของสถานที่มากขึ้น ถึงจะเป็นช่วงสายและเริ่มมีแดด แต่ก็ไม่ทำให้สถานที่ตรงนี้เย็นน้อยลงเลย เพราะมีต้นไม้ปกคลุมตามข้างทางทำให้เราสามารถเดินเล่นรอบที่พักได้ทั้งวัน อีกจุดหนึ่งที่วิวสวยสุดๆของที่นี่ก็คือจุดชมวิวของที่พัก และหน้าฝนแบบนี้ทำให้นักท่องเที่ยวน้อยเป็นพิเศษ ส่วนจุดชมวิวนี้เราก็สามารถมองเห็นวิวของเกาะทั้ง 4 ได้เช่นกัน
หลังจากที่เรามาอยู่จุดชมวิวที่สวยมากๆแล้วเราจะพาทุกคนไปดูกันว่าที่เนี่ยสวยขนาดไหนด้วยโดรน DJI Air3 ไปเลย
สำหรับคุณที่กำลังมองหาโดรนหรืออยากจะอัปเกรด เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ให้ฟัง เราถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นมือใหม่สำหรับการบินโดรนเลยนะ แต่ตัวนี้เขามีการอัปเดตในเรื่องการป้องกันรอบทิศทางที่แม่นยำมากขึ้น ซึ่งทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะขึ้นโดรนแต่ละครั้ง
เฮ้ย กี่กิโลแล้วเนี่ย
เฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราบินขึ้นทะเล ซึ่งเป็นสถานที่ที่ลมแรงมากๆ แต่ตัวนี้กลับทำภาพให้ได้นิ่งมากๆเช่นกัน และในเรื่องของ Dual Lens คือเรารู้สึกว่ามันเจ๋งมากตรงที่เขามีมาให้ถึง 2 เลนส์เป็นเลนระยะ 24 mm f 1.7 และเลนระยะ 70 mm f 2.8 และในอีกเรื่องที่เห็นได้ชัดคือเรื่อง focus track ซึ่งดีมาก เราไม่เคยมีโดรนที่ดีขนาดนี้ เขาสามารถโฟกัสและติดตามวัตถุที่กำลังเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นคนหรือรถได้ดีมาก และอีกเรื่องหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากคือ Night Mode ค่ะ เขาทำได้ดีมากจนน่าตกใจ โดยปกติแล้วเราจะไม่ถ่ายโดรนตอนกลางคืน แต่ครั้งนี้ทำให้เรารู้สึกสนุกที่จะใช้โดรนมากขึ้น โดรน DJI Air 3 สามารถทำให้เราเก็บ moment ต่างๆ ของแต่ละช่วงเวลาได้ดีขึ้น ดินเนอร์หมูกระทะติดชายหาด ซึ่งเป็นการกินหมูกระทะที่รู้สึกว่าจะจำไปอีกนาน บรรยากาศเย็นๆริมทะเลกับหมูกระทะร้อนๆ แอบกระซิบนิดนึงนะ น้ำซุปอร่อยมาก เช้าวันนี้เราเดินทางไปเกาะช้างเลี้ยวซ้ายกัน นับว่าเป็นอีกหนึ่งฝั่งที่มีเสน่ห์คนละแบบ ว่ากันว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่มีคนเกาะจริงๆ พอเมื่อสมัยก่อนฝั่งนี้จะมีทรัพยากรและอาหารที่อุดมสมบูรณ์มากกว่า และทำให้การเดินทางขับรถเข้ามาในวันนี้ เหมือนกับว่าเราได้เข้ามาในหมู่บ้านจริง ๆ ช่วงใกล้จะเที่ยงเราขับรถเข้ามาถึงหมู่บ้านสลักเพชรซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีคนท้องถิ่นอยู่จำนวนมาก เพื่อมาคาเฟ่สีเขียวกลางป่าที่ไม่มีไฟฟ้า ตอนแรกก็แอบงงนะ ว่าเราหลงทางหรือเปล่า คาเฟ่เนี้ยเขามีความสูงอยู่ที่เหนือน้ำทะเล 79 เมตร เราจะมองเห็นได้ถึงวิวของอ่าวสลักเพชร แล้วก็เกาะเล็กเกาะน้อยต่างๆ ที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่เหมือนจะดึงดูดคนที่กำลังมองหาความสงบอย่างแท้จริงค่ะ อาจจะดูไม่หวือหวา แต่ถ้าได้ลองมาสักครั้งก็เหมือนได้เติมพลังบางอย่าง บางครั้งจุดหมายปลายทางก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญเท่ากับเรื่องราวระหว่างทาง ถ้าพูดถึงเกาะช้างไม่ใช่เพียงแค่ชายหาดหรือทะเลที่สวย แต่รวมไปถึงธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ท้ายที่สุดแล้วโลกก็จะหมุนสิ่งที่ใช่ไปหาคุณเสมอ ดีใจที่ได้เดินทางร่วมกัน ไว้ทริปหน้าจะเป็นยังไง แล้วเรามาเที่ยวด้วยกันอีกนะ
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow.